3 สัญญาณนะคะที่บอกว่าคนคนนี้ค่ะไม่จริงจังกับคุณแค่มาเล่นๆแล้วก็หยอกๆคุณแค่นั้นเองโดยเฉพาะข้อที่3นะคะสำคัญมากตั้งใจฟังให้ดีข้อที่1เลยค่ะตั้งแต่เริ่มทำความรู้จักกันนะคะเขาเป็นฝ่ายที่ให้คุณไปหาเขาเสมอโดยที่เขานะคะแทบจะไม่เคยมาหาคุณเลยเวลาอยากเจอเวลาอยากพบเวลาอยากคุยเวลาอยากไปนั่นไปนี่ให้คุณไปหาเขาตลอดเลยค่ะอันนี้นะคะบ่งบอกถึงไม่มีการเสียสละไม่มีคำว่าเรามีแต่ฉันคนเดียวคือเธอต้องมาหาฉันเท่านั้นค่ะแบบนี้เป็นสัญญาณที่เขาไม่จริงจังกับคุณค่ะข้อที่2เลยนะคะคุยมาตั้งนานรู้จักมาก็เนิ่นนาน3เดือน6เดือนและบางคนยังไม่ให้สถานะเลยค่ะสถานะยังไม่ชัดเจนนะคะปากก็บอกว่าดูก่อนดูกันไปก่อน เป็นแบบนี้นะคะอาการแบบนี้คือคนที่ไม่จริงจังคนที่มาเล่นๆค่ะถ้าคนที่จริงจังนะคะเขาก็ศึกษาดูกันก็รู้แล้วว่าจะคบกันต่อได้ไหมตั้ง3เดือนและ6เดือนแต่นี่ยังไม่ให้ ไม่โอเคค่ะ ข้อที่3นะคะ เสพสุขเฉยๆแค่มาเสพสุขเฉยๆคำว่าเสพสุขเนี่ยเจอกันก็ขึ้นเตียง เสร็จแล้วก็แยกย้ายหรือว่าคือไปดูหนังไปนั่นไปนี่ต่อก็ไม่ได้มีความชัดเจนและความลงตัวว่าเราจะคบกันต่อไหมหรือเราจะทำอะไรแผนอะไรกันต่อไม่มีเลยไม่เคยมีการเอ่ยถึงข้อเหล่านี้เลยค่ะนี่คือสัญญาณที่ คนไม่จริงจังแค่มาเล่นๆดังนั้นนะคะคุณคิดเอาเองว่าคุณจะเสียเวลาคุยกับคนประเภทนี้อยู่หรือเปล่า